เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ พาเพื่อนๆดู รีโวครับ ปี 2017 นะครับ เอาละครับ ตัวนี้เป็น 4x4 เครื่อง 2.8 นะครับ ชุดยก 7 นิ้วของเรา handmade ครับผม ยางที่สามารถใส่ได้ max เลยก็คือเบอร์ 37 นิ้วนะครับ <coughs> วันนี้ใส่ ยางเบอร์ standard ติดรถไปก่อนนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ชม ดูกันเลยนะครับผม feeling ขับดีเยี่ยมนะครับผม ชุดยกก็มีความมาตรฐานสมบูรณ์แบบแล้วครับสำหรับวีโก้แล้วก็รีโวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ซูเปอร์ ไม่ซูเปอร์รีโว ซูเปอร์รีโว diff lock ขับดีชั้นหนึ่งครับ แข็งแรงครับ ไอ้ นายแบบของเราก็เข้มแข็งเหมือนเดิมครับ ไม่ยอมพลาดเลยนะครับสำหรับผลงานแต่ละชิ้นที่ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มา โอเค ยอดเยี่ยมไปเลย ซูเปอร์ Hilux รีโว แข็งแรงครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาดู ช่วงล่างกันเลยครับมานะฮะ ก็ได้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดอีกแล้วนะครับ เสริมความแข็งแรงแล้วก็ ชุดกันกระแทกของเพลาปุ๊บนี่ safe ได้อย่างดีเลย นะครับ ไม่เป็นอุปสรรคแน่นอนนะครับ มีความแข็งแรง นะครับ ก็เสริมชุดต่อโช้คเข้าไปนะครับ โช้คเดิมที่ ใช้ได้เองใช้ไปก่อนนะครับ ชุดคอม้าก็ safe ให้เกิดความแข็งแรงสมบูรณ์ ระดับความชันของเพลานี้ 100%เลยไม่ชันนะครับ เยี่ยมมากนะฮะ ดูกันชนครับกันชนได้เป็น jungle นะครับ สวยเลยนะครับปีกนกก็ตามนี้เลยครับ ไม่เป็นปัญหาสำหรับเรานะครับ ใช้ได้เลยสปริง <coughs> นะครับแล้วนี่ก็ชุด drop หลังนะครับ คาน drop หลังก็ drop ลงมาอย่างแข็งแรงมีอะแดปเตอร์เพลากลาง แล้วก็มีตัว safe ค้ำหลังให้ด้วยนะครับ สำหรับชุดหลัง ก็เป็นอะแดปเตอร์เพลากลางนะครับนะฮะแล้วก็มีตัวต่อโช้คให้ โช้คเดิมใช้ไปเลย <coughs> เอาละครับก็ชุดหลังอีกทีหนึ่งก็คือก้อนรองปรับองศา ระดับความสูง 7 นิ้วเต็มเลยนะครับสำหรับรีเวอร์ก็ ตัวต่อโช้คก็ adapt ขึ้นมาให้ โช้คเดิมใช้ได้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย มาเลย ขอบคุณครับเลย เอาละ